จงเชื่อมั่นในตัวเอง และจะไม่มีใครสามารถหยุดยั้งคุณได้ ไม่ว่าคุณจะเป็นใคร ไม่ว่าคุณจะอยู่ในตำแหน่งหน้าที่การงานไหน ไม่ว่าคุณจะตัวเล็กสักแค่ไหน ไม่ว่าคุณจะอ่อนแอหรือยอมแพ้มากแค่ไหน คุณก็จะมีวันหนึ่งที่คุณประสบความสำเร็จ คุณจงเชื่อมั่นในเป้าหมายที่คุณได้ตั้ง คุณจงเชื่อมั่นในความฝันที่คุณนั้นมี และดำเนินรอยตามความฝันและความเชื่อมั่นนั้นไป คุณจะประสบความสำเร็จสักวัน ผมรับรองได้ สิ่งที่ผมนั้นพูดออกมา มันอาจจะยังไม่เกิดขึ้นจริงกับตัวคุณ หรือมันอาจจะไม่เกิดขึ้นจริงกับตัวผม แต่สิ่งที่ผมเชื่อเป็นอย่างยิ่งว่าสักวันหนึ่งผมจะทำให้มันเป็นจริง และมันจะเป็นจริงขึ้นมาจริง ๆ ในตัวผมในอีกอนาคตอีก 10 ปี 5 ปี 20 ปีข้างหน้ามันจะเป็นยังไง คุณจงจินตนาการถึงสิ่งนั้น คุณจงจินตนาการถึงมันทุกวันทุกเสี้ยววินาที ทุกวินาทีคุณทำมันเต็มที่แล้วหรือยัง คุณทำมันแล้วหรือยัง สิ่งที่ผมนั้นพูดมานั้นมันอาจจะยังไม่เกิดขึ้นจริง แต่ผมขอให้คุณอย่างหนึ่ง ผมขอให้คุณทำอย่างหนึ่ง คุณจงตื่นขึ้นมา และระลึกถึงตัวคุณในอีก 5 ปี 10 ปีข้างหน้า ว่าตัวคุณจะเป็นใคร คุณจะร่ำรวยมากแค่ไหน คุณจะประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานมากเพียงใด คุณจะเป็นคนที่มีความสุขมากแค่ไหน จงจินตนาการมันออกมา จินตนาการมันให้สุดๆ จินตนาการมันเข้าไป จินตนาการมันเข้าไป แต่สิ่งหนึ่งที่คุณจะต้องทำและทำมันอย่างยิ่งยวดคือลงมือทำคือลงมือทำถ้าคุณไม่ลงมือทำสิ่งที่คุณจินตนาการไว้นั้นมันจะไม่เกิดขึ้นจริง ผมรับประกันได้ คุณจงลงมือทำอย่างยิ่งยวด คุณจงลงมือทำอย่างมีวินัย คนเราจะประสบความสำเร็จได้ต้องประกอบด้วยกัน คนเราจะประสบความสำเร็จได้ต้องมีด้วยกันทั้งหมด 3 วิ 1 วิสัยทัศน์ ถ้าคุณเป็นคนที่ไม่มีวิสัยทัศน์จบผมบอกว่าจบถ้า2คุณต้องมีวินัย ถ้าคุณมีวิสัยทัศน์คุณไม่ลงมือทำอย่างต่อเนื่อง คุณไม่ลงทุนคุณไม่ลงมือทำอย่างแข็งขัน คุณไม่ลงมือทำอย่างยิ่งยวด คุณไม่ลงมือทำอย่างต่อเนื่อง และสม่ำเสมอ คุณก็จะไม่มีวันประสบความสำเร็จ วิที่3คือวิกฤต ถ้าคุณไม่เกิดวิกฤตในชีวิตของคุณ คุณจะไม่มีแรงผลักดัน ผมเชื่ออย่างนั้น และสุดท้ายนี้ผมขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนประสบความสำเร็จในชีวิต ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน และวันหนึ่งหวังว่าผมกับคุณจะได้เจอกันผมแมนนักสร้างแรงบันดาลใจ